สวัสดีครับผมเช้านี้พามาทำเมนู คอเป็ดพะโล้ผัดกะเพราครับ ก็มีคอเป็ดหั่นชิ้น แล้วก็มีพริกแห้งกระเทียมโขลกให้ละเอียด แล้วก็จะมีใบกะเพราครับผม มาเริ่มทำกันเลยครับ ใส่น้ำมันพืชลงไป กระเทียม ที่โขลกไว้ กระเทียมพริกคั่วให้หอมก่อนนะครับ ใส่คอเป็ดลงไป เติมน้ำลงไปพอให้ขลุกขลิกนะครับ มาปรุงรสกันเลย มีรสดี ผงนัว น้ำตาลหวานน้อยหวานมากแล้วแต่คนชอบครับ แล้วก็ซอสหอยนางรม อันนี้ใส่เยอะหน่อยนะครับ มันจะทำให้กลมกล่อม แล้วก็ซอสปรุงรส คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ใบกะเพรา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม คอเป็ดพะโล้ผัดกะเพราครับ น่าทานไหมครับผม อร่อยอร่อยครับ